สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล วันนี้ผมจะนำวิธีการไล่ยุงแบบใหม่มาให้ชมนะครับ โดยการใช้น้ำมันพืช ขั้นตอนแรกทำแบบนี้ครับ เรานำน้ำมันพืชเทใส่ป๊อกกี้ครับ ป๊อกกี้นี้ซื้อจากร้านละ 20 บาท เวลาเราเทกรวยของเราจะมีที่กรองนะ เป็นมุ้ง กรอง เทลงไป สาเหตุที่เราเลือกที่กรองเป็นมุ้งก็เพราะว่าเศษน้ำมันเก่าของเรานั้นจะมีสารเจือปน อย่างเช่นเศษอาหารต่างๆ เศษฝุ่นละอองที่มากับน้ำมันพืชที่เราใช้แล้วครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยกรองอีกทางหนึ่งให้เรา เมื่อเวลาเราเทน้ำมันใส่ลงไปในป๊อกกี้แล้ว เมื่อเราฉีดจะไม่ได้อุดตันขั้นตอนหรือว่าตัวกลั่นกรองของป๊อกกี้ให้ฉีดได้สะดวกครับ ระวังดีๆ ข้อนี้อย่าให้มีตะกอนเด็ดขาด เพราะว่าถ้ามีตะกอนนั้นจะทำให้ป๊อกกี้ของเราฉีดไม่ได้ประสิทธิภาพและไม่ได้ผล ผลเสียหายจะตามมาครับ นะครับ เราก็ได้ที่ไล่ยุงสบายมากครับ วิธีการก็คือเราฉีดใส่ตัวยุงครับ เมื่อเวลาเราเห็นยุงเยอะๆ ใช่ไหมครับ บินมาหาเราเงี้ย เราก็ฉีดเลย เนี่ย ฉีดแบบนี้นะ พ่นใส่ยุง พ่นใส่ เห็นไหม ยิ่งในที่อับชื้นในโรงเตาแบบนี้ยุงเยอะ ถ้าเห็นเราเปิดไฟปั๊บจะเห็นเลย เราก็ฉีดใส่เลย การทำงานของน้ำมันพืชเก่าก็คือ เมื่อเราฉีดไปละอองของน้ำมันพืชจะไปโดนปีกของยุง แล้วบินตกลงพื้นเลยครับ อันนี้ก็คือเราทำร้ายยุงโดยตรงเลย ตัดวงจรไปเลย ไม่ต้องไล่ตบไล่อะไรนะครับ เราฉีดเลย แม้กระทั่งที่มีแมลงวันเยอะๆ เพื่อนๆลองนำน้ำมันพืชเก่า เทใส่ป๊อกกี้แบบเนี้ยนะ แล้วฉีดพ่นไปที่ตัวแมลงวัน เกาะกันเป็นกลุ่ม ฉีดไปแบบนี้ ไปโดนปีกของแมลงวัน แมลงวันก็จะตกบินไม่ได้เหมือนกันครับ อันนี้คือวิธีการกำจัดแมลงวันอีกชนิดหนึ่ง เพื่อนๆลองทำนะครับ เนี่ย บิน ถ้าเราเห็นยุงบินมาใช่ไหมครับ เนี่ย เราก็ฉีดเลยนะครับ เป็นละอองละออง เนี่ย เห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวให้เห็นยุงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ชม ตอนนี้ทำงานก่อนครับ ผมฉีดไปบ่อยๆ ละ ยุงหายหมดครับ เพราะว่าวิธีนี้ผมคิดค้นได้ไง ทีแรกผมใช้ยากันยุงครับ ไม่ไหวเหมือนกันครับ จุดทั้งวี่ทั้งวัน กว่ายุงจะเมาตัวเองเมาก่อนปวดหัวก่อน ผมก็เลยไม่รู้จะใช้วิธียังไง เราสามารถนำมาไล่ยุงได้ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เราฉีดก็เพราะว่าจะโดนวัสดุของเรารู้สึกว่ามันจะมันๆจะชื้นๆแต่ก็สำหรับ ที่เราจะฉีดก็ฉีดหลีกเลี่ยงให้โดนวัสดุภัณฑ์ของเราอย่างเช่น พวกเสื้อผ้าพวกจานอะไรเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูยุงมาแล้วครับ เห็นไหม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นตัวยุงหรือเปล่าครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยฉีดเห็นไหม นะครับ เนี่ย เห็นไหมนี่เห็นไหม เนี่ยหายเกลี้ยงครับ เมื่อก่อนนี้ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ เรียบร้อยยุงโอ้ยเยอะมาก เพราะว่าโรงเตาของเรา ถ้าเราไม่ได้เผาถ่านนะครับ มันจะอับชื้นแล้วก็มืดตลอดเวลาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมหายแล้วก็สะอาดแล้วก็ไม่เป็นพิษต่อเราด้วย ผมคิดว่า วิธีการนี้ดีที่สุดเลยแล้วก็ไม่เปลืองครับน้ำมันพืชของเราที่เราใช้แล้วนะครับ เก็บไว้ครับ เรากรองดีๆ ลงทุนก็อย่างที่ผมบอกครับ อันนี้ 20 บาทครับ ผมซื้อมาจากร้านละ 20 ลองทำดูครับวิธีนี้สุดยอดผมว่านะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มานี่ ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้นำวิธีคิดค้นสิ่งที่มีประโยชน์มาให้รับชม เพื่อ FC และท่านผู้ชมจะได้ชมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ